สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่าน ทุกกำลังใจนะ วันจันทร์นะครับก็ถามเลยว่ามีคนนี้เข้ามาไหมเอาคลิปไปให้เขาดูนะเอาคลิปไปให้เขาดูนะครับ ว่าคนนี้ได้เข้ามาไหม เข้ามาจริงได้คุยจริงอยู่ อันนี้ก็ว่าไปว่าการที่มานำเสนอแบบนี้มันผิดไหมหรือยังไง ทำไมมันเป็นเดือดเป็นร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะนะ วันจันทร์ก็ได้เยี่ยมปกติแต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรที่จะไปเสียหายไปนั่นไปนี่นะเขาก็ไม่ได้ทำความผิดนะ ถ้าการจะให้งดเยี่ยมญาตินี่ผู้ต้องขังต้องกระทำความผิด ถึงจะงดให้เยี่ยมได้อันนี้มันไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลย นะ ขนาดอะไรทักษิณนู่นเขายังออกมาพูดได้เสกโลโซนู่นนักร้องดาราเขายังออกมาพูดได้เลย ใช่ไหมล่ะ
แก้ไขโพสแล้วนี่
แก้ไขแล้วเหรอ เรียบร้อยครับ
บอกว่าไม่ได้มาร้องเรียนให้เรือนจำห้ามเยี่ยมนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด
ฮะ
แค่มาแจ้ง ให้เห็น
อะไรนะ เอาก็เห็นโพสต์อยู่ไม่ใช่หรือ ฮะ โอ้
ไม่ได้นี่ก็รอ เอาได้บอกว่าไปโรงเรียน
เอาเดี๋ยวบอกว่าไปร้องเรียนไง ห้ามเยี่ยมนะครับเข้าใจผิดแต่ผมมาแจ้งข่าวสารเหรอ
ให้เรือนไปแจ้งข่าวสารเฉยๆนะที่นี่นะ
บ้าโอ้ ไปแจ้งข่าวสารเฉยๆไม่ได้ไปร้องเรียนโอ้ตายแล้วไปแจ้งข่าวสารอีก โอ้ยอายหมาดิครับพี่น้อง FC โอ้ยรู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นทีนี้ หน้าแตกกลับบ้านครับเขาไม่รับหมอไม่รับเย็บนะครับสายข่าวส่งมาแล้วนะครับนะ สายตรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ไม่ได้เข้าไป ไม่มีคนเข้าไปนะครับตอนนี้นะแค่ไปถ่ายแค่ด้านหน้าเฉยๆโอ้ตายแล้ว <laughs>
อันนี้ถือว่าเป็นการปั่นป่วนทางโซเชียล่ค่ะว่า
นะครับนะ ใช การปั่นป่วนทางโซเชียลทำให้เกิดความเสียหายนะนี่ ทำให้เกิดความเสียหายทำให้เกิด อะไรล่ะ
ความวิตกกังวล
การวิตกกังวลทำให้วุ่นวายไง นี่แหละครับตัวสร้างความวุ่นวายนี่ไง นี่นะครับ
ว่าขั้นแถวได้เนาะ
แต่ว่านะครับนะสายข่าวบอกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีการไป ยื่นอะไรทั้งสิ้น
ยื่นร้องเรียนอะไรนะ
ไม่ได้มีการไปยื่นใดๆทั้งสิ้นเลยครับตอนนี้นะ แค่เข้าไปถ่ายรูปแล้วก็กลับ โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง FC ทีนี้โอ้อย่าหน้าโง่สิครับ เป็นยังไงหน้าแตกกลับบ้าน โอ้ยตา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 ยนะครับนะแบบนี้ก็มีอีกทีนี้นะ เห็นไหมล่ะ ทำไมมันเป็นแบบนั้น นะครับ เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำยังมีหน้ามาพูดว่าอะไร ว่าเจ้าหน้าที่เขารับรู้เจ้าหน้าที่เขาก็เสพข่าวได้รับรู้เรื่องนี้ มาเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ว่าผู้ต้องขังนี่นะกินอยู่ดี กินอิ่มอยู่ดี อ้วนท้วนสมบูรณ์ใช่ไหมครับ เขาถามผมคำแรกเลยครับเอ้า จริงหรือเปล่าครับ ฮะ เอาเขาไม่แอบอ้างหรือเปล่าหรือยังไงครับ หรือใส่สีตีใส่ไข่เข้าไปอีกใช่ไหมนี่หรือยังไง พูดความจริงด้วยสิอย่าปั่นสิ อย่าสร้างคอนเทนต์ จะสร้างคอนเทนต์ไปถึงไหนเนี่ย จะมีคนนับถือไหมนี่ที่นี่ เสียเกียรติขนาดนั้นเลยหรือ ไม่มีงานทำบ่หรือยังไง จะอดตายแล้วบ่ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ เขาไม่ได้สนใจไม่ได้หัวซากับมึงหรอกนะ มึงมีสิทธิ์อะไรเข้าไปกูถามก่อนเอา มีสิทธิ์อะไร ฮะ
ไม่มันยังไม่ได้เข้าไปหรอกคือความหมายมันก็มี
ไม่ได้เข้าไปเลยนะครับเนาะ
มันมี ข้างกองน่าจะเป็นกองบัญชาการหรือคนที่ทำงานอยู่ข้างนอกแหละแต่ว่าในเรื่องของการยื่นร้องเรียนอะนะแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ไปร้องเรียน
ใช่ นะ ใช่ <coughs> ไม่ได้เข้าไปเลย
มันบอกว่าแค่เข้าไปแจ้ง
เขาไปแจ้งอะไรเขาไม่
ข่าว
ได้แจ้งอะไรเลยนะครับไม่ได้แจ้งอะไรเลยไม่มีการยื่นการนั่นการนี่เลย
แล้วก็บอกว่า
นะ
ทางกรมราชทัณฑ์รู้เรื่องแล้วกำลังจะหามาตรการในการแก้ไขว่าซาน
ใช่หามาตรการในแก้ไขจะไปหามาตรการอะไรแก้ไขเรื่องอะไรทีนี้ เอ้า ไม่พอ หามาตรการในแก้ไขเรื่องอะไรทีนี้ โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง FC ต้องเมียนเมามันแล้วนะครับนะ โอ้ยตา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 ยนะครับแบบนี้ก็มีเนาะ นะครับไม่เคยพบไม่เคยเจอทีนี้ นะครับ นี่แหละครับคนเรามันเป็นแบบนี้เนาะจิตใจคนโอ้ตายตายนะ ใหญ่คักเนาะ <laughs> โอ้ยตายตายนะ สร้างเรื่องไปไหนไปเนาะฮะ สร้างเรื่องสร้างคอนเทนต์ปั่นป่วนนะครับสร้างให้เกิดความวุ่นวายทีนี้เห็นไหม นะครับ ใช่สร้างเรื่องสร้างราวสร้างความวุ่นวายสร้างความรำคาญไปอีกที นะครับเป็นแบบนั้น เอ้า ถ้าเขาคนอื่นเขาไปเยี่ยมเด้ซะ เอาสมมติว่าพี่น้องคนอื่นนะ แต่เป็นลูกเป็นเมียเขาเด้บัดนี้เขาไปเยี่ยมเด้เขาก็มาเว้าพี่น้องเขาฟังว่าเอออยู่ดีอยู่บ่ได้เป็นหันเป็นนี่ดอก ใช่ไหมแล้วมันเว้าบ่ได้ดิ เขาไม่ใช่จะอยากเข้า ก็เข้าไม่ใช่วันเยี่ยม เขาก็ไม่เปิดหรอกเอ้าบ่แม่นเป็นญาติเป็นหยังก็จะให้เข้าไปติ จะคุณสิเข้าไปจังใดจังใดแม่นบ่ <laughs> ไม่รู้คุณจะซ่อนอะไรเอาอะไรเข้าไปเขายังห้ามเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปเข้าไปได้ง่ายๆเด้อ นะครับ คุณไม่มีธุระไม่มีเหตุอะไรก็จะให้เข้าไปเนี่ยไม่ใช่คนสำคัญก็จะให้เขาไปยุ่งที นะ เขายิ่งคุมเข้ม เขายิ่งคุมเข้มนะครับพี่น้อง FC มึงจะมาอ้างว่ามึงเป็นทนวยอะไรมันไม่ได้นะ คนอื่นเขาออกมาอะไรเนี่ยฮะ ออกมาพูดออกสื่อคมโคมไม่เห็นทางเรือนจำออกมาว่า หรือแก้มาตรฐานอะไรเลยมโนเอาเองโอ้มันไม่ได้เสียหายอะไรนะ ไม่ได้ไปใส่ร้ายขนาดเป็นถึงผู้ใหญ่แล้วแท้ๆทำตัวเหมือนว่าเหมือนเด็กไง ทำตัวเหมือนเด็ก เหมือนเด็กน้อยเข้าใจไหมเหมือนเด็กน้อยมันไม่โตสักทีนี่เนี่ย มันไม่โตสักทีนะ มันเป็นแบบนั้น <coughs> นะครับ มันไม่มีหรอกเรื่องศักดิ์ศรีไม่มีอะไรหรอกที่จะไปหาเด็กหากิน ตอนนี้มันก็ไม่มีใครจ้างแล้วครับมันไม่มีใครจ้างแล้ว นะครับเนาะ แก้ไขไม่ให้ผู้ต้องขังอ้วน และขาว <laughs> ไม่จะได้ยินคำว่าอ้วนแล้วก็ขาวอยู่ดีกินดีไปนะ <laughs> ก็เลยหมั่นไส้